สวัสดีค่ะ พี่ Channel มาแล้วค่ะนะคะ พี่นิดมาในด้านของสายความรู้กับสายเนี้ยนะคะ ทุกคนเป็นไหมเวลา เวลามันมีปัญหาหรือความเครียดอะไรขึ้นมาค่ะนะ เราจะทำยังไงสำหรับตัวพี่นิดนะคะ บวกกับการมาเรียนรู้เพิ่มไม่เกี่ยวไปดูกับอาจารย์บัณฑิตนะคะ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้เวลาเรา จริงๆแล้วเขาให้เราคุมอารมณ์แล้วก็คุมความคิดของตัวเราเองให้ได้นะคะ แล้วทำให้ตัวเองมีความสุขอะจริงๆแล้วถ้าเปิดเพลงเต้นแบบคงจะดีเหมือนกันนะคะ การที่เราทำให้ตัวเองมีพลังมีความสุขนะคะ ชะตาคะคือร้องเพลงอะไรดี จริงๆอยากมีเพลงนะ เพลงมันๆแล้วก็เต้นเต้นเต้นให้ตัวเองมีความสุข ถ้าสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะเต้นพี่นิดแนะนำให้ไปฟังเพลงคลาสสิก ส่วนตัวพี่นิดจะมาทุกวันนี้สวดมนต์ค่ะ สวดมนต์แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย สบายใจ มันมั่นใจในตัวเอง มันเหมือนเราไล่เจ้ากรรมนายเวร ไปไกลจากชีวิตเราแล้ว แล้วต่อไปนี้นะ ก็ คือคาถาของหลวงพ่อลิงดำอะไรเงี้ย ก็สวยๆรวยๆเนาะ เราก็รู้สึกว่าเออต่อไปนี้นะ เราก็จะรวยๆสวยๆเก่งๆนะลูก หลวงพ่อก็จะให้คาถาเราแบบเนี้ย เวลาไปท่องคาถาเงินล้าน อืม อาจารย์บัณฑิตก็จะสอนว่า เวลา อะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรารู้แล้ว ต่อไปนี้จะไม่พูด เพราะว่าคำพูดของเรามันศักดิ์สิทธิ์ จริงๆนะทุกคน เวลาเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องตอกย้ำแล้วไม่ต้องไปเล่าต่อให้ใครฟังว่าเรามันเกิดอะไรกับชีวิตเราอะ คิดแค่นี้ว่าต่อไปเนี้ยชีวิตเราจะขาขึ้น ชีวิตเราจะดีดีดีอะไรแบบเนี้ย ต่อไปนี้จะขายของดีมาก สถานการณ์นี้เหรอ ชิวๆ ผ่านผ่านได้เสมอ อ่านะคะ อย่างง่ายๆ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองแบบ คุม สมองตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้เราไปคิดบางทีเราต้องคิดบวกใช่ไหมทุกคน แต่เราเผลออาจจะไปคิดลบใช่ไหม ที่สำคัญแต่ก่อนไปนี้ไม่รู้เนี่ยมาฟังอาจารย์จนรู้แล้ว ชอบพูดถึงอดีต เรื่องอดีตต่างๆเขาในระหว่างในการสร้างตัว เขาไม่ให้พูดถึงเลยนะทุกคน ให้พูดถึงแต่เป้าหมายอนาคตว่าเออถ้าวันนี้เราทำ YouTube สำเร็จเนี่ย เราจะมีรายได้หลักแสนนะอะไรอย่างเงี้ยให้เราจินตนาการไปในเรื่องนี้ดีกว่ากว่าที่เราจะไปเอาอดีตแล้วมาตอกย้ำตัวเองมันทำให้ตัวเอง เฟลอะนะถ้าวันนี้เราอยาก ให้ตัวเองแก้ปัญหาได้คือ ให้เรามีความสุข เฮ้ย เห็นไหมจักรวาล confirm <laughs> หรืออะไรที่มัน หนักๆ ไปโยนทิ้งให้จักรวาลค่ะนะ ให้จักรวาลเป็นคนจัดการค่ะ เหมือนเราท่องคาถาเงินล้านนี่แหละ หรือสวดมนต์ ก็ให้จักรวาลเอาออกไปไม่เอาค่ะ ลูกต้องการที่ คือต้องการยิ้มเก่งๆ ร่าเริง มีเสน่ห์เบิกบาน อะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดกับตัวเองนะ คนเดียวอยู่ที่บ้านอะ ลูกต้องการที่จะประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย ต้องการที่จะค้าขายดี ง่ายๆสบายๆ ลูกค้ามาเยอะเงินทองไหลมาเทมา เงินนะคะ มันดึงดูดง่ายมากเลยนะ ในโลกออนไลน์ ถ้าคิดบวก แล้วก็ลงมือทำ เหมือนทำช่อง YouTube เนี่ยค่ะนะ โห พี่มีความสุขกับการลงมือทำมาก พี่ก็ทำของพี่ไปนะ ให้ความรู้ด้วย อัดคลิปขายของก็อัดนะคะ ทำทุกอย่าง เพราะว่าลูกค้ามี มีโอกาสที่ search อะ search หาสินค้าเราแล้วมาเจอ เพราะพี่นิดเคยทำ YouTube ไว้นาน แล้วลูกค้ามาซื้อจากช่อง YouTube เราก็เลยว่าต่อไปนี้ฉันจะปั้นช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จอะ ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงให้ได้อะ หรือใครที่สนใจสินค้าใน Facebook ก็สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะนะคะ แต่ช่องนี้พี่นิดเน้นให้ความรู้นะคะ ในสิ่งที่เราอ่ะเคยทำได้ เออ เวลาเราเผลอคิดบางทีอ่ะคิดมาก ไม่ได้คิดมากเรื่องลบนะ คิดมากว่า <laughs> จะทำยัง จะทำยังไงให้แบบเราอ่ะประสบความสำเร็จไวๆอะไรอย่างเงี้ย เออนะ หรืออะไร จริงๆเรา มันอาจจะตกโฟนิดนึง เพราะจริงๆแล้วอ่ะ จิตของเราเนี่ย ทุกคนที่ที่พี่นิดเรียนมา อาจารย์จะสอนเสมอว่าให้เราอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีเยอะแล้ว มีประสบความสำเร็จแล้ว มีเยอะแล้ว แล้วทำให้ตัวเองมีความสุข ห้ามรู้สึกว่า ห้ามรู้สึกขาดแคลน เหมือนวันนี้เราท่องคำอธิษฐานจิตอ่ะ เราก็เหมือนเรามีทรัพย์สินมหาศาลน่ะ หรือบางทีอ่ะ สำหรับตัวพี่เองนะ ถ้าใครที่มีปัญเกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้คิดแบบเนี้ย อธิษฐานจิตเลย ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา คิดอยู่คนเดียวในใจ แล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุข ต่อไปนี้นะ ขายของออนไลน์เงินจะหลั่งไหลมาหาเราเยอะมาก สร้างตัวตนนะ ประสบความสำเร็จนะ จะมีรายได้จากโฆษณา จะมีรายได้จาก YouTube นะ จะมีรายได้ นี่ให้เราคิด คิดเรื่องแบบนี้ดีกว่า มันจะทำให้เราสบายใจมีความสุขมากกว่าที่เราจะเอาไปคิดเรื่องแบบ ว่าว่าว่าใครนะเขา มาว่าเราบ้างเหมือนพี่ที่เคยคิดนะเออช่างแม่ต่อไปนี้มีแต่คนรักเรา คิดแบบเนี้ย ต่อไปนี้ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็มีแต่คนรักและก็สนับสนุนฉันใครมาดูท่านผู้ชมทางบ้านมาดูมาฟังฉันจบ ก็เข้าใจก็รักฉันก็ตกหลุมรักฉันทุกคนนะคะให้เรารู้สึกแบบเนี้ยว่าเราทำอะไรก็มีแต่คนรักเรา พี่นิดนั่งอ้าเลยนะ <laughs> เดี๋ยวอนาคตนะคะ ก็จะมีที่นั่งไลฟ์นะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่สรรสร้างช่องหาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกับทุกคนค่ะนะคะ ก็หวังว่าความรู้ที่ไปเรียนมาแล้วก็เอามาให้ทุกคนเนี่ย มันจะ ทำให้ทุกคนค่ะ มีความสุขขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้น แล้วเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ต่อไปนี้พี่ขอ ส่งให้พวกคุณไปรวยกันทุกคนค่ะนะคะ เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนนะคะ ใครเห็นก็รักนะคะ สนับสนุน บ๊ายบาย